พ่อเมืองลำพูนลงพื้นที่ตรวจการปฏิบัติงาน ในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมา นายวรยุทธ์ นวรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน พร้อมด้วย นางปนัดดา นวรัตน์ ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลำพูน ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม และให้กำลังใจ พร้อมมอบสิ่งของให้แก่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานที่ด่านตรวจสำคัญสำคัญหลายจุด โดยมีนายโยธิน ประสงค์ความดี นายอำเภอแม่ทา และนางสาวภัตราภรณ์ ลายจุด นายอำเภอป่าซาง ให้การต้อนรับ เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนในการเดินทางกลับ พร้อมคุมเข้มจุดคัดกรองป้องกันโควิด-19 วลิศลา ทินนา นิว 108 มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน